ชิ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 ลนะฮะ โอ้โห สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะฮะ ก็ต้องบอกว่าเมื่อกี้ขออภัยด้วยนะครับ ที่ทำให้เพลงของน้องแปดเปื้อนด้วยการที่แอดร้องออกไปนะฮะ เออ น้องร้องเอาไว้อย่างชิลนะฮะ พอมาถึงแอด เอ๊ะทำไมมันฟังดูแย่นะครับ ก็ต้องบอกว่าเพลงนี้นะฮะเป็นม้ามืดจริงๆนะฮะ ปาดหน้าเพลงไตเติ้ลเป็นที่เรียบร้อยนะครับทำให้นึกถึงตอนเพลง Money ออกมาเลยจำได้ไหมครับ โอ้โห เจ้า Money นี่ก็กระแสแรงนะฮะปาดหน้าเพลงไตเติ้ลเหมือนกันนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็เกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะ คือเอาจริงๆเนี่ย เพลงนี้คือเป็นเพลงที่ติดหัวติดหูมากๆนะครับทุกคนแล้วแอดก็ไปนั่งอ่านคอมเมนต์มาเหมือนกันนะครับหลายๆคนบอกว่าเอาออกจากหัวเอาออกจากหูไม่ได้เลยนะฮะ มันช่างชิลติดหัวติดหูเหลือเกินนะครับ อันนี้แอดก็บอกว่าแอดเห็นด้วยเลยนะครับ แอดรู้สึกว่ามันฟังชิลแล้วก็สบายนะฮะสมกับชื่อเพลง และมันติดหูมากๆครับ แล้วก็ท่วงทำนองคือแอดชอบมากๆนะครับ แอดเนี่ยเป็นคนที่ชอบให้ลิซ่าร้องเพลงที่ไม่ได้เร็วมากอะไรประมาณนั้นนะฮะ คือน้องก็มีหลายสไตล์แหละ แต่ว่าเวลาที่น้องร้องแบบไม่ได้เร็วมากอะ่ะ แอดจะค่อนข้างชอบนะครับ เพราะว่าแอดรู้สึกว่าเนื้อเสียงของน้องเนี่ยมีเสน่ห์ในตัวเองดีนะครับ แบบว่ามันยังพูดไงเดียคือเสียงของน้องนุ่มฟังสบาย แล้วก็รู้สึกว่าพอเป็นเพลงที่มันไม่ได้เร็วมากเนี่ย รู้สึกว่ามันแหมมันดีต่อหัวจิตหัวใจนะฮะ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ก็ไปไกลมากๆนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่งงกับ Spotify นะครับ หลายๆคนก็บ่นกันมาหลายวันแล้วเหมือนกันนะฮะทำไมแยกร่างน้องแบบนี้นะครับ ก็จากรูปที่แอดขึ้นให้ดูเนี่ย เอ๊ะทำไมแยกร่างน้อง แอดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ หลายๆคนก็บอกว่านี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะ ที่น้องออกอัลบั้มเดี่ยวแต่ Spotify แยกร่างให้ <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับระบบเขาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าดูจากตัวเลขที่ได้เห็นเนี่ย หนึ่งพัน สตรีมมิ่งนะฮะ หนึ่งพัน ล้านนะฮะ กับ หนึ่งพัน ล้านนะฮะ เอ๋แบบนี้ถ้าเราเอามารวมกันทั้งคู่เนี่ย ก็จะเป็น สองพัน ล้านนะสิทุกคน โอ้โห โอ้โห ยอดนี่ไม่ธรรมดานะฮะ เพียบๆเบิ่มๆเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งแอดก็ไม่รู้ว่า Spotify เนี่ยจะมีการแก้ไขในส่วนตรงนี้หรือเปล่านะครับ หรือว่าจะปล่อยเบอร์ปล่อยเลยตามเลยก็ไม่แน่ใจนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าไม่ว่าจะมีการแก้ไขหรือไม่มีหรืออย่างไรก็ตามนะครับ ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมเข้าไปสตรีมมิ่งเพลงน้องในทุกแพลตฟอร์มที่ถูกต้องนะฮะอาทิเช่น Spotify นะฮะหรือจะเป็น YouTube YouTube เนี่ยก็สามารถสตรีมมิ่งได้นะครับ ก็ช่วยกันดูช่วยกันฟัง อย่าใช้คำว่าช่วยเลยดีกว่า เพราะว่าแอดคิดว่าผลงานที่ดีเนี่ยควรค่าแก่การฟังอยู่แล้วนะครับ เอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสมีเวลาเนี่ยก็เข้าไปฟังกันนะครับ เพราะว่าเพลงดีๆแบบนี้มันก็เพลินต่อจิตใจเราด้วยนะครับอ่ะแวะมาเจอกับทุกคนสั้นๆในวันที่เหมือนฝนจะตกหรือว่าตกไปแล้ว แต่แอดได้ยินเสียงฝนนั่นแหละไม่รู้เข้าไปในคลิปหรือเปล่าถ้าเข้าไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ เดินทางกันอย่างปลอดภัยนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปถัดๆไป ตอนนี้แอดขอตัวลาเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนไปก่อนนะครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์แฮ่ไม่ใช่ครับ สวัสดียามเย็นครับผม